นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ เด็กมันมีของ เคนทึ่งฮาแลนด์เปิดตัวแจ่มแต่ขอโฟกัสผลงานตัวเองก่อน แฮร์รี่เคนกองหน้าท็อตแนมฮอสเปอร์ออกมาชื่นชมเออร์ลิงฮาแลนด์ที่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ไว แฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกออกมายกย่องเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าจอมถล่มประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมคู่แข่งในลีกเดียวกันว่าเป็นคนที่สามารถปรับตัวได้ไวและโชว์ฟอร์มเก่งได้ทันทีที่ย้ายเข้ามาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก ฮาแลนด์ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเล่นให้กับทีมเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ก่อนที่จะระเบิดฟอร์มอย่างน่าประทับใจยิงไปแล้ว สิบสี่ ประตูจากการลงเล่นเพียง สิบ นัดและนำเป็นดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกที่ สิบเอ็ด ประตูจาก เจ็ด นัดแรกซึ่งในนั้นเป็น สอง แฮตทริกที่ยิงใส่คริสตัลพาเลซและนอตติงแฮมฟอเรสต์ จากฟอร์มที่ร้อนแรงของเออร์ลิงฮาแลนด์ทำให้เคนศูนย์หน้าทัพไก่เดือยทองออกมาเผยว่าเขาเป็นเด็กที่ปรับตัวได้ไวมากโดยเฉพาะกับพรีเมียร์ลีกเมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับศูนย์หน้าที่เก่งที่สุดมันผลักดันให้ผู้เล่นทุกคนที่อยู่รอบตัวดีขึ้น ที่จริงมันก็ถูกต้องแล้วที่ทุกคนจะพูดถึงฮาแลนด์เพราะเขาออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และอย่างที่คนรู้จักผมผมไม่โฟกัสที่คนอื่นมากจนเกินไป ผมโฟกัสที่ตัวเองและสิ่งที่ทำได้ เราเริ่มต้นฤดูกาลได้ดีกับท็อตแนมฮอสเปอร์ อาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดของตัวเองแต่มันคือสัญญาณที่ดีที่ทำให้เรารู้ว่าเราสามารถปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้และมันเป็นหนึ่งในการเริ่มต้นที่ดีที่สุดของผมในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ นี่ก็เป็นคำกล่าวจากรุ่นพี่กองหน้าระดับโลกอย่างแฮร์รี่เคนถึงรุ่นน้องดาวรุ่งกองหน้าจอมถล่มประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ แฟนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกับความคิดของแฮร์รี่เคน คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือ พวกเดียวกัน